ขณะนี้ผมวิ่งอยู่ถนนหมายเลข 214 นะครับผม <coughs> เป็นปรากฏการณ์ใหม่แถวบ้านเราก็ว่าได้นะครับผมนี่ ในเขตจังหวัดสุรินทร์นะครับ ภาพบรรยากาศเช้า ตอนนี้ก็ 8 โมง 20 แล้วครับผม นี่ หมอกยังลงแน่นหนาเลยครับผม มองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเป็นหมอกนะครับ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่านอกนี้มองกันไม่เห็นเลยครับนี่ ขาวไปหมดเลยนะครับ มองข้างทางเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลยครับนี่ มีแต่หมอกเลยครับผม ระยะทางมองไปข้างหน้า 100 เมตรนี่จะมองกันไม่เห็นนะครับผม จะมองไม่เห็นเลย สังเกตนะ จะมีรถเปิดไฟนะ สวนทางมานะครับผม ผมว่าวันนี้นะ ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ทุกหลายๆ พื้นที่นะครับผม ก็น่าจะเป็นแบบนี้กันหมดนะครับ <coughs> เนี่ยต้องมองด้วยตาเปล่านะ มองด้วยตาเปล่าถึงจะเห็นว่าเป็นหมอกลงนะครับผม วันนี้จะมาปรับที่นานะครับผมนะ <laughs> นี่ครับ 8 โมงแล้วครับผมนี่ มืดเลย ไอ้ขาวจั๊วะเลย นี่เข้ามาในสวนครับผม อันนี้มาปรับพื้นที่นา โอ้ <laughs> มองไม่เห็นเลยข้างหลังนู่น โอเค โอเค ถึงนั้นแล้วดันเลยครับผม วันนี้จัดไปกี่ชั่วโมงเนาะวันนี้ เอา จัดไป ปรับพื้นที่สักหน่อยครับผม ปรับทุกปีครับผม ปีที่แล้วก็ปรับนะครับ แต่ยังไม่เสมอ นี่มาเอาอีกรอบครับ มันลุ่มอะตรงนั้น <coughs> แก้ไขสักหน่อยครับผม เรียกง่ายใช้คล่องนะครับ เจ้านี้ครับ เขาบอกที่ไหนมี 10 ไร่ ตรงนี้ 1 ไร่ก็จะมาก่อนนะครับ ตรงนี้ ลัดคิวเลยเขาบอก ตามสั่งครับ สั่งได้ครับ